สวัสดีครับ ผมสายันอาจารย์เหอกู่ เจ้าของวิชาปัญจศาสตร์ทางเลือกสุดท้ายเพื่อ
เริ่มต้นกางเท้าเลขสิบเอ็ดเข้าเท่าหัวไหล่ ชูมือไปข้างหน้า หายใจเข้า นั่งลงช้าๆ หายใจออก ลุกขึ้น หายใจเข้า เอามือลง หายใจออก มือขึ้น หายใจเข้า นั่งลง หายใจออก ลุกขึ้น หายใจเข้า เอามือลง หายใจออก มือขึ้น หายใจเข้า ก้มลงช้าๆ หายใจออก ขึ้น หายใจเข้า เอามือลง หายใจออก มือขึ้น หายใจเข้า ก้มลง หายใจออก ขึ้น หายใจเข้า มือลง หายใจออก มือขึ้น หายใจเข้า ก้มลง หายใจออก
ครับ และนี่ก็คือลักษณะของการออกกำลังกาย เพื่อจะได้ปรับสภาพโครงสร้างทั้งเข่าหลัง สะโพก และหัวไหล่ หลักสำคัญคือจะต้องทำให้ช้าๆสัมพันธ์กับการหายใจเข้าและออก ท่านี้จะได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่า ข้อเท้า ต้นขา สะโพก เอว หลัง อกไหล่ และคอแขน หลักการคือกางขาพอประมาณ เท่ากับหัวไหล่ นั่งลงช้าๆ หายใจออก และยืดขึ้นหายใจเข้าช้าๆ พร้อมกับเอามือลงและหายใจออก ชูมือขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ หายใจเข้า นั่งลงช้าๆ หายใจออก นั่งจนสุดโดยส้นเท้าไม่ยกขึ้น ขึ้นหายใจเข้าช้าๆและเอามือลงหายใจออก ควรปฏิบัติประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อวัน จะช่วยให้การทำงานของร่างกายกล้ามเนื้อได้คล่องแคล่วขึ้น สามารถที่จะยืดและเหยียดได้มีประสิทธิภาพ ในการใช้ชีวิตประจำวัน และท่านี้ก็คือท่าการก้มหลัง ซึ่งควรจะทำเช่นเดียวกัน ควบคู่กันกับท่าลุกนั่ง ท่านี้หลักสำคัญก็คือจะต้องเอาสะโพกติดไว้กับด้านหลังกำแพง หรือพนักพิง และก้มลงมา โดยที่หายใจเข้าและก้มลงมาก็คือการหายใจออก เท่าที่ทำได้อย่าย้ำอย่าขย่ม และท่านี้คือการบริหารบนที่นอนนะครับ ก็เหยียดมือไปหายใจเข้า เมื่อก้มลงไปหายใจออกให้สุดนะครับ ช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อน การนอนไม่หลับ แล้วก็ช่วยให้ระบบการย่อยทำงานได้ดี ตลอดจนกล้ามเนื้อหลัง และบริเวณสะโพกคลายตัว ควรจะทำวันละประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับ เพื่อสุขภาพของทุกๆท่าน หวังว่าท่านคงได้รับประโยชน์และสาระความรู้ที่เรานำมาแบ่งปัน ฝากท่านช่วยกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับสาระความรู้ใหม่ๆ จากอาจารย์เหอกู่กับนานาสาระ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง